อรุณสวัสดิ์ธรรมะ เจ้าทั้งหลาย ต่างมองเห็นความทุกข์เป็นศัตรูที่เปิดเผย แต่กลับมองความสุขเป็นมิตรแท้ที่ต้องไขว่คว้า แต่เคยถามหรือไม่ เหตุใดรสหวานที่เจ้าลิ้มลอง จึงทิ้งรสขมไว้ในใจเสมอเมื่อมันจางหายไป จงฟังให้ดี เพราะภัยที่น่ากลัวยิ่งกว่าความทุกข์ คือความเพลินที่ซ่อนอยู่ในความสุขที่เจ้าปรารถนานั่นเอง เราไม่ได้กล่าวว่าความรู้สึกสุขเป็นปัญหา เมื่อลิ้นได้ลิ้มรสโอชา ความรู้สึกสุขย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดา มันเป็นเพียงแขกผู้มาเยือนแล้วก็ผ่านไป แต่ปัญหาที่แท้จริง คือปฏิกิริยาของจิตที่ตามมา คือการที่จิตกระโจนเข้าไปเกาะเกี่ยว เข้าไปดื่มด่ำและระเริงอยู่ในความสุขนั้น สภาวะนี้เรียกว่านันทิ นี่คือความเพลินชนิดที่เป็นอันตราย ความสุข เปรียบเหมือนผีเสื้อที่บินมาเกาะที่มือของเจ้า ส่วนนันทิคือการที่เจ้ากำมือแน่น เพื่อจะจับผีเสื้อตัวนั้นไว้ ไม่ให้บินหนีไป การกระทำที่เข้าไปยึดมั่นนี่เอง คือการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความทุกข์ลงในใจ เพราะเมื่อใดที่เจ้าเพลิน เจ้าก็ได้ผูกโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นไว้กับสิ่งนั้นแล้ว และเมื่อมันจากไปตามธรรมชาติ โซ่ตรวนนั้นก็จะกระชากหัวใจของเจ้าให้เจ็บปวดรวดร้าว